สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมโอโอนะครับทำหน้าที่พูดอีกเช่นเคยนะฮะและวันนี้เราจะมาพร้อมกับ topic นะครับ 5 ค่ายของยุโรปสุดหล่อสาวเหลียวนะครับในราคาไม่ถึง 100,000 บาทนะครับในตอนนี้คุณยังจะเล่นรถอะไรได้บ้าง รุ่นอะไรบ้าง ผมจะขอพูดรวมๆนะครับไม่ได้เจาะลึกไม่ได้ลงลึกใน detail ของรถนั้นๆนะครับแต่จะมาเล่าถึงแต่ละยี่ห้อให้ฟังดีกว่า เรามาเริ่มที่คันแรกกันครับ กับ Benz 190e ครับผม Benz 190e เนี่ยตอนนี้จะเห็นได้ว่ามือ 2 นะครับ มันก็ราคาค่อนข้างต่ำและคือต่ำกว่าแสนนะมีให้เห็นแน่ๆ แต่ว่าเชื่อไหมว่า 190e เนี่ยมีตั้งแต่ราคาที่หลักแบบ 20,000อ่ะจนถึงล้านกว่าไปเลยก็มีนะครับ เพราะว่ามันก็มีรุ่นเริ่มต้นใช่ไหมที่เป็นแบบเครื่อง1,800ธรรมดาเลยขายในไทย ทีนี้เนี่ยพวกแพงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ 2.3 16 วาล์ว 2.5 16 วาล์ว Evolution โอ้โห พวกนั้นก็คือแบบแพงหลุดโลกไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย 190e ก็ยังหาได้ในราคาหลักหมื่นนะ หรือว่าถ้าใครมองที่หารุ่นที่ใหญ่ไปกว่า 190e เนี่ยก็ไปดูในตัว E-Class W124 ได้ ก็มีให้เลือกสรรนะครับ คันที่ 2 ครับผมกับ BMW E36 ครับ เป็นซีรีส์3นะ E36 คือจริงๆเนี่ยมันก็ถือว่ายังเท่อยู่นะสำหรับคนที่แบบไม่ได้แบบรู้เรื่องรถอะไรมาก ไม่ได้รู้ว่าไอ้นี่มันราคาเท่าไหร่แล้ววะแต่มันก็ยังมองว่ามันคือ BM นะครับขับไปไหนมาไหนมันก็ยังดูดีอยู่นะ E36 หรือว่ารุ่นนกแก้วที่เขาบอกกันเนี่ยยิ่งถ้าใครนะครับได้ตัว 325 ไปนี่ก็แรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะเผลอๆเนี่ยหลักหมื่นคันอื่นเนี่ยอาจจะมีวางเครื่อง J Turbo มาแล้วก็ได้นะครับคือพวกนั้นเนี่ยก็คือแรงผมเคยนั่งคือแบบโหดศาสตร์อะแต่ด้วย BM ในราคาไม่ถึงแสนเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้รุ่นที่ใหญ่ไปกว่า E36 เราก็ยังมีซีรีส์5 E34 นะในราคาหลักหมื่นเหมือนกันยังหาได้เหมือนกันครับแต่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะว่าถ้าสมมติซื้อหลักหมื่นมาเนี่ยว่าคุณจะรับกับสภาพมันได้หรือเปล่าแต่บางคันสภาพดีๆหลงๆมาก็มีครับต้องลองหากันดูนะฮะไปต่อกับคันที่3ครับมาค่ายโฟล์กมั่งครับ Volkswagen Vento ครับหรือว่าโฟล์กกอล์ฟก็ได้นะครับคือต้องบอกก่อนว่าโฟล์กเนี่ยมันจะแชร์พื้นฐานกันนะครับกอล์ฟเป็นแบบ 5 ประตูใช่ไหม3 ประตูเวนโตเป็นแบบ 4 ประตู แล้วก็ Variant เป็นแบบ 5 ประตู แต่ทีนี้เนี่ย Variant เนี่ยมันยังแพงอยู่ เราก็จะมามองที่กอล์ฟกับเวนโตกอล์ฟเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นตัว GTI ไอ้นั่นก็แพงเหมือนกัน เราต้องมาดูที่รุ่นธรรมดานะครับ มันยังเท่มากนะ ส่วนตัวที่ผมมอง เพราะว่ายังไงกอล์ฟมันก็คงคอนเซปต์ความเป็นกอล์ฟใช่ไหมเป็นแบบ 5 ประตูบ้าง แล้วทีเนี้ยพอมันเป็นแบบรถกอล์ฟยุคแบบปี 96 97 เนี่ยมันเป็นสัก Mark 3กับ Mark 4นะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดผมขออภัยด้วยแต่ทีนี้เนี่ยมันเท่มากแล้วมันก็ดูคลาสสิกนะครับแต่งสวยๆทำดีๆนี่สาวกรี๊ดนะครับลงมาจากรถก็เป็นสุดหล่อเป็นหนุ่มติสได้เลยนะครับออกมาจากคันนี้เนี่ยแต่ถ้าในเวนโต้เนี่ยก็ต้องปั้นกันหน่อยเพราะว่าเนื่องจากรถมันเป็นซีดานใช่ไหมความเท่มันก็จะแบบลดลงจากกอล์ฟไปหน่อยแต่มันก็เท่เหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ใช้โฟล์คเวนโต้อยู่เหมือนกันครับเราไปดูกันต่อที่ Audi A4 ครับผม Audi A4 เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่ามันราคาหลักหมื่นคือมันจะมีเครื่อง 1,800 กับเครื่อง V6 2004 นะคือแบบว่าใครได้ V6 2004 ไปก็คือแบบโอ้โห แรงนะรถราคาหลักหมื่นแต่ว่าโอ้โหวิ่งกับรถใหม่ๆได้เลยนะมันแรงจริงๆผมเคยลองนั่งนะแล้วก็มีคนเอามาแต่งสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่า Audi เนี่ยก็สวยอ่ะคือสวยอยู่แล้วสวยตั้งแต่เป็นแบบทุนเดิมเลยทีนี้เนี่ย Audi A4 มันจะมี2โฉมเป็นแบบโฉมที่แบบเป็นไฟเหลี่ยมกับโฉมที่อ้วนๆมาแล้วเป็นโฉมใหม่ขึ้นแต่ก็หลักหมื่นทั้งคู่ครับยังสามารถหาซื้อได้นะครับถ้าใครโชคดีนะครับ V6 ผมแนะนำแรงโคตรหรือถ้าใครอยากจะซิ่งสปอร์ตหน่อยนะครับก็ลองมามองดูในตัว A3 จะเป็นแบบ3ประตูแต่ว่าเท่าที่ดูมา A3 ก็ยังราคาสูงอยู่นะครับแต่ถ้าคงคอนเซปต์รถที่ต่ำกว่าแสนแล้วเท่ๆเนี่ยก็ A4 นะครับยังติดโผอยู่นะครับเผลอๆก็มี A6 ด้วยนะถ้าอยากได้เป็นแบบรุ่นใหญ่ครับและมาถึงคันสุดท้ายกันครับกับ Volvo 850 ครับโอ้ยอันนี้นี่มันคือซูเปอร์คลาสสิกนะครับสุดยอดยนตกรรมแห่งความปลอดภัยนะครับผมชนกวางมูสกวางมูสตายห่าชนรถคันอื่นนะครับมีหักครึ่งนะครับตกลงมาจากเหวคนไม่ตายเจ้า Volvo 850 เนี่ยก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเทอร์โบนะถังเพจนี่เขียนเลยนะว่า850 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับโคตรเท่แต่ตอนนี้เนี่ยก็ราคาเหลือหลักหมื่นแล้วครับแต่เนื่องด้วย Volvo เนี่ยคือคนก็ยังแบบมั่นใจในความปลอดภัยใช่ไหมเราเลยแบบได้เห็น Volvo ในถนนเนี่ยยังวิ่งเยอะแยะกันอยู่เลยนะครับซึ่ง Volvo เอามาทำดีๆนี่ก็เท่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทรงเนี่ยมันคลาสสิกมากพวกรุ่นแบบ850 740อะไรเงี้ยพอมาเริ่มเป็นรหัสตัว S ก็จะแบบใหม่ขึ้นแล้วพวกแบบ S 40 60 70อะไรแบบนี้ก็จะใหม่ขึ้นหน่อยแต่มันก็ยังราคาจับต้องได้เหมือนกันนะครับเผลอๆแก๊งเหลี่ยมๆนะ850นะ740อะไรเงี้ยโอ้เอามาลงเจโบกันก็เยอะนะครับแล้วโมกันอย่างจัดเต็มนะครับเต็มที่เต็มเหนียวกันไปเลยนะครับกับ Volvo ฮะแล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ 5 แบรนด์ยุโรปนะครับในราคาไม่ถึงแสนแล้วก็เท่สาวเหลียวเลยที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมด 5 แบรนด์เนี่ยครับเพราะว่า 5 แบรนด์เนี่ยเขาแบบสูสีคู่ขี้นะฮะเป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะฮะเลยจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันรถดีนะรถดีนะราคาไม่ถึงแสนนะ สาวๆยังบอกว่าเท่อยู่เลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก 5 แบรนด์นี้เนี่ยมันก็ยังพอที่จะมีรถยุโรปค่ายอื่นๆอีกครับที่แบบที่น่าจับตามอง แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มหายากแล้ว เพราะว่ามันเป็นค่ายที่แบบไม่ได้ยักษ์ใหญ่เหมือนกับ 5 ค่ายที่ผมกล่าวมานะ อย่าง Saab Opel Skoda Seat อะไรเงี้ยก็มีหลักหมื่นเหมือนกัน แล้วก็แบบดีๆด้วยนะ ผมเคยแบบลองขับพวกแบบตัวดีเซล ตัวแรงๆ ตัวเทอร์โบอะไรเงี้ยของค่ายอื่นๆ ก็ยังมีเยอะแยะให้เลือกสรรมากมาย ทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณเนี่ยจะมีอู่ที่สามารถไว้ใจได้หรือเปล่า ถ้าคุณมีนะครับ ผมแนะนำรถยุโรปพวกนี้เนี่ยไม่เคยทำให้คนผิดหวังนะฮะ นอกจากเราจะถอดใจไม่อยากซ่อมมันซะก่อนนะครับ แต่เรื่องขับดีปลอดภัย ขับสนุก หน้าตาแบบบ้านดูมีสตังค์นะครับ รถยุโรปเหล่านี้ที่กล่าวมานะครับ ตอบโจทย์ให้คุณได้หมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้พูดเรื่องไหน หรือว่าใครอยากให้แบบเฮ้ย ขอญี่ปุ่นหน่อย ญี่ปุ่นกลับมาอีกรอบนึงจัดมาเลยครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจัดให้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ